คำว่าไม่มีโหวตฟรี เป็นคำพูดของหลายคนเยอะเหลือเกิน ไม่ว่าจะเป็นประชาชนและนักวิชาการ นะถามเขาว่ามีด้วยหรือคำว่าโหวตฟรี แถมตำแหน่งรัฐมนตรี สิบสาม สิบสี่ ตำแหน่งให้กับพรรคภูมิใจไทย อันนี้เป็นคำถามของพี่น้องประชาชนต่อพรรคประชาชน <laughs> ครับก็ แน่นอนครับตอนนี้คุณอนุทินชาญวีรกุลก็เป็นนายกรัฐมนตรี ก็มีการโปรดเกล้ากันเรียบร้อยแล้ว หลายคนหลายท่านก็ไปแสดงความยินดี เอาก็เป็นเรื่องปกติครับนะที่ก็เรียกว่าเป็นประชาธิปไตยนั่นแหละแม้จะเป็นการตั้งรัฐบาลในเสียงข้างน้อย อ่ะก็ยังถือว่านายกรัฐมนตรีก็มาจากการเป็นสสหรือมาจากบัญชีรายชื่อตามครรลองของรัฐธรรมนูญ แต่ว่าหลายคนสงสัยเท่านั้นเอง นะครับว่าพรรคส้มงานนี้จะแห้วอะไรมั่ง นะครับเลือกผิดหรือเปล่าเกมที่เล่นอยู่เนี่ยนะเป็นเกมแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ รู้ไม่ทัน หรือบางคนหนักกว่านั้นเขาเรียกว่าเกมเด็กหรือเปล่าอันนี้ก็ว่ากันไปครับแต่ว่าอ้าวก็แสดงความยินดีกันถ้าเห็นบรรยากาศการแสดงความยินดีแล้วเนี่ยนะครับเราอย่างเช่นว่าเห็น คุณเศรษฐาทวีสินก็มอบช่อดอกไม้ นะกระเช้าดอกไม้มอบไปให้คุณหญิงพจมานก็ส่งกระเช้าดอกไม้ไปให้อันนี้ก็เป็นเรื่องปกติคนเรานะครับเมื่อเป็นนายกรัฐมนตรีก็แสดงความยินดีในฐานะรู้จักกัน แต่ว่าในแง่มุมของการเมือง ผมเชื่อว่าจากนี้นะครับไม่เบาหรอกครับ นะต้องมีข้อ อะไร ติดตามอย่างเผ็ดร้อนน่ะ ถ้าดูนโยบายของ พรรคภูมิใจไทยหรือนโยบายของคุณอนุทินที่ประกาศโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องคดีเขากระโดงกับคดีสวหัว ถ้าพูดก็เหมือนดูดี ว่ากระบวนการยุติธรรมมันต้องตรงไปตรงมานะครับแต่ถ้าไปฟังเยอะๆแล้วเนี่ยจะเข้าใจได้ว่าที่ผ่านมาผมก็ถูกแกล้ง พูดง่ายๆอ่ะที่ผ่านมานะผมถูกแกล้งเพราะฉะนั้นต้องกลับมาตรงไปตรงมาอันนี้คือภาษาแบบดูแลสวยงาม แต่ความจริงถ้ามุมมองผมนั้นที่ผ่านมาไม่มีใครแกล้งใครหรอกครับเป็นเรื่องกระบวนการยุติธรรมเขาเดินไป นะคดีเขากระโดงมันก็ชัดเจนอยู่โดยคำพิพากษาโดยพยานหลักฐานส่วนสวหัว ดี เอส ไอ กับกกตเขาก็ร่วมทำกันอยู่โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ดี เอส ไอ นะครับก็มีการทำสำนวนสรุปสำนวนสอบพยานไปเยอะพอสมควรเขาก็ว่ากันไปตามพยานหลักฐานไม่มีใครแกล้งใคร เพราะฉะนั้นถ้าท่านนายกอนุทินจะบอกว่าตรงไปตรงมาต้องปล่อยให้กลไกเหล่านี้เดินไปตามปกติของมัน อย่าไปยุ่ง นะครับอย่าไป ก้าวล่วงก้าวก่าย นะถ้าเกิดก้าวล่วงก้าวก่ายเดี๋ยวก็จะมีคนร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญให้นายกหยุดไว้ชั่วคราวแล้วก็จะมีข้อห้ามยุ่งกับ ดี เอส ไอ อีก เพราะมีมาแล้วนะครับ นะในรัฐบาลที่ผ่านมาศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งให้ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ใช่ไหม <laughs> แล้วมีคำสั่งให้ รองนายกรัฐมนตรี นะอย่าไปยุ่ง นะรองนายกก็ห้ามไปยุ่งในเรื่องของเป็นประธานบอร์ด นะเกี่ยวกับ ดี เอส ไอ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงก็ห้ามไปยุ่งห้ามไปสั่งการเกิดขึ้นแล้วครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอนุทินไปยุ่งคอยดูครับก็จะมีคนร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าไม่รู้นะครับแต่ก็ต้องดูต่อไปว่าศาลรัฐธรรมนูญในยุคของคุณแพทองธารกับศาลรัฐธรรมนูญในยุคของคุณอนุทินผลจะออกมาเป็นอย่างไรแต่นะครับ มันจะต้องมีถ้าเราไปทำอย่างนั้นแต่สำคัญก็คือว่าต้องปกป้องคุ้มครองผลประโยชน์ของชาติอย่างแท้จริงนะครับอันนี้ก็ต้องว่ากันไปดูกันไปคอยดูกันต่อไปครับว่าสิ่งที่คุณอนุทินได้พูดไปนั้นเนี่ยนะครับจะทำได้ขนาดไหนเพียงใดแต่วันนี้เนี่ยครับสิ่งที่น่าคิดก็คือว่า จะมีการตรวจสอบรัฐบาลอย่างเข้มข้นหรือไม่โดยพรรคประชาชน พรรคเพื่อไทยแน่นอนครับ อันนี้ออกมาแว่วๆแล้วว่า ไม่ต้องรอถึงสี่เดือนจะมีการยื่นยติขอเปิดอภิปราย นะ รัฐบาลนี้แล้วครับจะเปิดอภิปรายแบบไม่ลงมติคืออภิปรายทั่วไปหรืออาจจะอภิปรายไม่ไว้วางใจเลยก็ได้ครับ ถ้าสมมติดูความคืบหน้าดูคนอวยพรคนอวยพรส่งช่อดอกไม้ไปเป็นอดีตอธิบดี ที่เคยทำเกี่ยวกับเขากระโดงอดีตปลัดกระทรวงที่ถูกพรรคเพื่อไทยย้ายออกไปอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็จะมองเห็นลิบลิ่ว หรือว่า ใกล้เข้ามาว่าอะไรมันจะเกิดเกี่ยวกับเรื่องสองคดีนี้อันนี้ก็ต้องคอยดูและติดตามกันไปยังไม่อยากเดาล่วงหน้าครับนะยังไม่อยากเดาล่วงหน้าแต่นั้นเองอันนี้ก็ ก็ต้องฝาก พี่น้องประชาชนคอยติดตามครับนะการควบคุมอำนาจ พรรคก้าวไกลพรรคประชาชนเนี่ยจะควบคุมอำนาจได้จริงหรือไม่ นะเพราะการเป็นฝ่ายค้าน มันต้องเป็นฝ่ายค้านจริงๆนะไม่ใช่ฝ่ายค้านแบบส่งไปเป็นรัฐบาล เสร็จแล้วก็บอกว่ามาทำหน้าที่ฝ่ายค้าน เอออันนี้ก็เป็นประเด็นที่คนสงสัยอีกแต่ที่แน่ๆคนสงสัยคือ มันเป็นไปได้ว่าจะโหวตฟรี ต้องมีดีลอะไรที่มากกว่านั้นหรือไม่อันนี้เป็นคำถามของพี่น้องประชาชน นะเขาว่าโหวตฟรีไม่มีหรอก ในแวดวงการเมืองโดยเฉพาะฟรีแบบพรรคประชาชนฟรีให้กับพรรคภูมิใจไทยพรรคไอ้ภูมิใจไทยนะครับให้คุณอนุทินเนี่ยนะครับไม่น่าจะมีการแก้รัฐธรรมนูญ ก็น่าจะ คาดการได้อยู่แล้วว่ามันไม่น่าจะแก้ได้ นะและที่สงสัยมากกว่านั้นแต่เขาก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไม ปกติการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยโอ้ใช้เวลาพูดคุยกันเดียวกันนานนะครับ คราวที่ผ่านมาสมัยคุณเศรษฐาทวีสินจะเป็นนายกเนี่ยใช้เวลากว่าจะลงตัวเรื่องการปรับครม.ถ้าจำไม่ผิดนี่เป็นเดือนเหมือนกันนะ ถูกไหม แต่คราวนี้ปรากฏว่าเร็วเหลือเกิน คนเสนอคือพรรคประชาชน ก็ตกลงเร็ว พรรครับ ข้อเสนอคือพรรคภูมิใจไทยก็ตกลงเร็วไม่มีข้อแม้ใดๆทั้งสิ้น คุณจะขออะไรมาคุณจะตั้งเงื่อนไขอะไรมาผมรับหมด นะยกเว้นห้ามผมหายใจ <laughs> หรือเปล่านะหรือบอกห้ามหายใจก็จะยอมอย่างนี้เป็นต้นหรือเปล่านะครับอันนี้คือข้อสงสัยของประชาชนครับ ทำไมเร็วนัก นะทำไมพรรคภูมิใจไทยตอบรับทุกเรื่องไม่มีข้อแม้ใดๆทั้งสิ้นและสุดท้ายข้อห้ามพรรคภูมิใจไทย จะสำเร็จหรือไม่ข้อห้ามของพรรคประชาชนที่มีต่อภูมิใจอย่างเช่นว่า อย่าไปเพิ่มเสียงของรัฐบาลนะ อย่าเอาพรรคมาร่วมไม่ได้นะ เออ นะครับแต่ ภูมิใจไทยเขาก็มีกลไกของเขา นะในการที่จะให้มีเสียงสส มากหรือว่าเกินกึ่งหนึ่ง นะในรัฐบาลนี้ เขาทำแน่นอน ไม่ต้องห่วงหรอกและคุณก็ห้ามเขาไม่ได้ ใช่ไหมล่ะเพิ่มพรรคไม่ได้เขาก็อาจจะเพิ่มคน นะเพิ่มผู้สนับสนุน เพื่อให้มาโหวตในซีกรัฐบาลเกินกึ่งหนึ่งคือพูดง่ายๆไม่ต้องง้อส้มอ่ะ นะไม่ง้อส้มและอะไรจะเกิดขึ้น ส้มจะ ตรวจสอบแบบไหนจะตรวจสอบเต็มหรือไม่เต็มอย่างที่ผมเคยพูดอ่ะตรวจสอบแบบเต็มเต็มเขาก็ซัดคุณอยู่ดีอ่ะ ถ้าคุณเป็นคนตั้งเข้ามา ใช่ไหมล่ะตรวจสอบไม่เต็มประเทศชาติบ้านเมืองก็เสียหาย เอ้ากับวันนี้ ก็ออกมาพูด นะครับเพื่อ จากนี้ไปเราคงจะต้องติดตามการเมืองอย่างใกล้ชิดว่า รัฐบาลสี่เดือนนั้น จะเป็นไปได้หรือไม่ และอะไรจะเกิดขึ้นกับประชาชน และ โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากนี้ไปเราจะเห็นภาพ ว่าส้มโหวตฟรีจริงหรือไม่เพราะในแวดวงการเมืองเขาไม่เชื่อว่าการโหวตแบบนี้ จะไม่มีการโหวตฟรี อย่างน้อยต้องเข้าไปรับตำแหน่ง ในรัฐมนตรี นะครับแต่การแบงค์หรือเปิดช่องว่างให้รัฐมนตรีในโควต้าของพรรคส้ม เอาไปแจกพรรคร่วม นะครับ มันได้อะไรหรือไม่อันนี้เป็นคำถามของประชาชนนะครับ ติดตามกันไปครับวันนี้จำนงชัยมงคลก็ออกมา ง่ายๆสั้นๆแต่ก็ยาวอยู่เหมือนกันติดตามกันไปนะครับแสดงความคิดเห็นกันแล้วก็วันนี้รู้สึกคนจะลุ้นว่าคุณทักษิณชินวัตรจะกลับประเทศไทยหรือไม่ผมว่ายังไงก็กลับนะ นะครับตอนนี้อยู่สิงคโปร์แล้ว นะเออยังไงก็กลับเห็นบอกพรุ่งนี้ท่านจะไปฟังคำพิพากษานี่ ว่าอย่างนั้นนะครับ ไม่มีเหตุอะไรหรอกที่ท่านจะหนี ไม่รู้นะในมุมมุมมองผมนะครับขอบคุณครับทุกท่านจำนงชัยมงคลไปแล้วครับสวัสดีครับ